ถ้าเกิดการทุจริตเกิดขึ้น ในโครงการที่เรียกซอฟต์พาวเวอร์ผมเรียนย้ำนะฮะไม่ต่างอะไรจากโครงการจำนำข้าว ที่ ตัวการร่วม ไม่ว่าจะเป็นพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ เข้ากระทำความผิดนะฮะ จะมีความผิดตามกฎหมายร่วมกัน ดูเสี่ยเปียงเป็นตัวอย่าง นะครับยิ่งเป็นนักการเมืองสังกัดพรรคการเมืองนะฮะงานนี้ รอดยาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะฮะที่ปรากฏว่าลูกของทักษิณชินวัตรนะครับอุ๊งอิ๊งนะฮะเข้ามารับผิดชอบเป็นประธานโครงการ นะฮะโดยมีเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีของเขาให้การสนับสนุนโครงการที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ Product แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยคือกำลังสร้างเอา Product ของคนไทยที่มีอยู่แล้วเนี่ยสร้าง ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับประเทศ ไม่ใช่แค่มาบวกเรื่อง political value หรือว่า foreign policy และต้องมีการ creative เกิดขึ้น มันต้องมี storytelling แล้วมันก็ต้องมี innovation เข้ามาด้วย อิงขอยกตัวอย่างในเรื่องของอาหารไทยแล้วกัน เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นภาพที่เห็นชัดสุดนะคะ อาหารเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพราะคนทั่วโลกรู้จักอาหารไทย ผัดไทย ซึ่งคนรู้จักอยู่แล้ว อะไรที่คนต่างประเทศเนี่ยรับรู้โดยที่เราไม่ต้องไปบอกเขาเลย เราเปิดร้านอาหารไทย คนเข้าไปปุ๊บสั่งผัดไทยแล้วหลับตาคิดเลยว่าเป็นภาพยังไง คนเคยรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะคือซอฟต์พาวเวอร์ที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องบีบบังคับ เขาสามารถลองสามารถเชื่อแล้วก็โอบรับเข้ามาอย่างง่ายดายการโอบรับเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจเกิดเม็ดเงินขึ้นอย่างมากมาย เป้าหมายของการทำทำคณะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีในเรื่องของ โอ ฟอร์ส พัฒนาคน เราก็คือมองว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะให้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ครอบครัวมา upskill มา reskill เปิดโอกาสและกระจายโอกาสให้ทั่วทั้งประเทศ
เออ แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยยังไม่ทันเป็นนายกรัฐมนตรีเลย ปรากฏว่าลูกคุณหนูเนี่ยจะติดคุกแล้วมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมอะดรมาริกาเอา ตำแหน่งอะไรถึงไปอนุมัติงบประมาณ ห้าพัน ล้านซอฟต์พาวเวอร์ตำแหน่งอะไรถึงไปเจียดงบประมาณ ห้าพัน ล้านซอฟต์พาวเวอร์ตำแหน่งอะไร พระราชบัญญัติฉบับไหนรองรับในการอนุมัติงบประมาณของคุณหนูตุ้งติ้ง พระราชบัญญัติฉบับไหนราชกิจจานุเบกษาฉบับไหนประกาศฉบับใดไปรองรับตำแหน่งของรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปอนุมัติงบประมาณ ห้าพัน ล้านคุณหนูตุ้งติ้ง นี่ไงไม่สนสี่สนแปดไงสนแต่อำนาจไงลูกเทวดาไงเป็นเทวดาไง ยังไม่ทันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเลยจะติดคุกแล้ว ควาย นายกก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็น เป็นตำแหน่งรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งแล้วมึงเอางบประมาณที่ไหนไปเจียดให้กับพวกซอฟต์พาวเวอร์ มึงไปพูดในที่ประชุมมึงก็ซวยแล้ว เพราะว่างบประมาณจะต้องออกมาจากกระทรวงสองกระทรวงใช่ไหมแล้วมึงมีอำนาจอะไรไปสั่งรัฐมนตรีกระทรวงเขา ควาย นี่ดีนะที่กูรักนะที่กูบอกเนี่ยนี่ถ้าเกิดกูไม่รักกูบอกให้มึงไหลไหลไหลไปเรื่อยๆมึงทำผิดไปเรื่อยๆทำผิดไปเรื่อยๆเก็บหลักฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เอาไปขึ้นปปชเสร็จแล้วก็เอาไปขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็เอาไปขึ้นที่ศาลอาญาวันนี้ก็จะต้องออกนอกประเทศเหมือนกับยิ่งลักษณ์ชินวย เหมือนกับยิ่งลักษณ์ยิ่งรวยอ่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เดินจูงหมามาเป็นกลุ่มหนังเขาทุ่มทำกันเองเก่งชิบหายหลายร้อยล้านรัฐบาลมึงเกี่ยวอะไรผ้าคาดพุงถ่ายรูปกันใหญ่ผลงานใครกันนัดกันมาเหมือนจูงหมามาเดินเล่นมีตัวหนึ่งมันเห่าเก่งปากเหม็นชิบหายอีตัวนี้เหมือนคนบ้าหมารับใช้เห่าเข้าไปแบกทุกปัญหามันบ้าไปทุกวันตอนหาเสียงเรียกชาวนาว่าพี่น้องดีแต่หอนค่าเกี่ยวข้าวหน้าหนาวแล้วนะไร่ละพันไม่มีตังจ่ายชาวนายังมีหน้าแจกดิจิตอลมึงนี่มันกระล่อนจริงๆชื่ออะไรมึงหยุดเถียงกันประเดี๋ยวก่อนกลุ่มชาวนานั้นเดือดร้อนนอนไม่ไหวไร่ละพันมึงเถียงกันว่าโครงการอะไรแจกมาก่อนจะได้ไหมค่อยไปตั้งชื่อกันการเมืองไทยบอกได้เลยเหมือนสามก๊กอ่านจนจบไอสัตว์สามก๊กโลซกปวดหัวทั้งขงเบ้งและจิวยี่ลบกันหนัวมีคนชั่วแอบรวบตัวเอาฮ่องเต้ไปเน้นปกครองอยู่แบบว่าโจรเลี้ยงโจรคนคดโกงรวมกบฏอยู่เบื้องหลังชิงหักเหลี่ยมใช้เล่ห์กลบทบี้กันสุมาอี้มาทีหลังเฮ้ยมันแน่จริงๆนักการเมืองก็เช่นกันมีหลายก๊กอพยพย้ายไปมาตามราศีไปพรรคนั้นซบพรรคนี้กะหรี่ดีๆอ่านสามก๊กเข้าใจเลยพี่นี่แหละนักการเมืองไทย
โอ้ย ดิฉันเป็นคนไทยนะไม่ทราบว่าคนไทยคนอื่นคิดเหมือนดิฉันบ้างไหมแม้ไอ้ลูกหลานตระกูลนักโทษเนี่ยชอบแสดงวิสัยทัศน์ไอ้คนแรกที่หนีออกไปนอกประเทศเนี่ยนะก็พูดภาษาไทยผิดๆถูกๆภาษาอังกฤษก็มั่วๆซั่วๆอับอายไปทั้งประเทศก็พอแล้วส่วนไอ้คนพี่หรือแสดงวิสัยทัศน์เยอะแยะจนติดคุกติดตารางอยู่เนี่ยไม่รู้หาซากไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหนแม้พอมารุ่นลูกมึงจะโชว์วิสัยทัศน์ เออสาดน้ำสงกรานต์ทั้งเดือนมึงสาดกันเนื้อเปื่อยเนื้อยุ่ยแหละไหนบอกว่าจะประหยัดพลังงานล่ะไหนจะประหยัดน้ำประหยัดไฟล่ะมึงมาให้เขาสาดน้ำกันทั้งเดือนโชว์เพื่ออยากจะบอกว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยซอฟต์พาวเวอร์ soft แน่ๆ soft เงินในกระเป๋าเนี่ยจ่ายค่าน้ำเนี่ยหมดแน่ๆเลยเนี่ยแถมยังค่าไฟอีกเพราะต้องใช้ระบบไฟในการปั่นน้ำอะไรอีกอะสิ่งแวดล้อมก็เสียเพราะแต่ละคนบางคนก็ไม่ได้รับผิดชอบเรื่องขยะต่างๆเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานหนักขึ้นแม้วางตัวเป็นอนาคตของผู้นำหญิงคนใหม่
ได้ข่าวจะมีการ ทำเรื่องเกี่ยวกับ ซอฟต์พาวเวอร์ โดยใช้งบถึง ห้าพัน กว่าล้านนะคะ ก่อนอื่นจะต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเจ้าของโครงการเจ้าของความคิดเนี้ย เข้าใจคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ หรือเปล่า หรือ เข้าใจไปในแบบไหนอะค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้งบหรือใช้เงินอะไรมากมายขนาดนั้นเลยค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลทางจิตใจนะคะ เรามีอยู่ทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม หรือสถานที่สำคัญ ปราสาทราชวังนะคะ หรือแม้กระทั่งภูมิปัญญาของไทย อย่างเช่นผ้าไหมไทย การไหว้ การสวัสดี การรับไหว้นะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประเพณี ประเพณีสงกรานต์ ลอยกระทง ทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมไทยมีที่เดียวในโลกค่ะ เมื่อผู้คนต่างชาติเห็นก็จะอยากสัมผัส แล้วก็มองเห็นถึงความงดงามตรงนั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่มีอิทธิพลทางจิตใจ ทำให้รู้สึกว่าเมืองไทยน่าค้นหาแล้วก็น่าเที่ยวนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ถ้านายกรัฐมนตรีออกไปใช้เวทีโลกในการประชุมนู่นประชุมนี่ แทนที่ท่านจะใส่ถุงเท้าสีแดง หรือว่าแต่งตัวโดยใช้สีสันต่างๆ ท่านลองเปลี่ยนมา adapt เป็นผ้าไหม หรือว่าการไหว้ที่สละสลวยดีกว่าการไปนั่งเซลฟี่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ไม่ต้องใช้งบเลยค่ะ ไหนๆก็เหมาเครื่องบินไปถึงนู่นแล้ว ก็เอาสิ่งที่เป็นไทยๆออกไปแสดงให้โลกเห็นนะคะ นั่นแหละค่ะ อืม เนาะ เข้าใจตรงกันเนาะคะ คุณหนู แล้วก็งบขนาดเนี้ย สร้างสถานศึกษา สร้างโรงพยาบาล หรือเอางบประมาณไปช่วยเหลือชาวไร่ชาวนา ไปอุดหนุนสินค้าเกษตรที่ราคาตกๆอยู่ตอนนี้ค่ะ เนาะคะ จะมีประโยชน์มากกว่าค่ะ ก็ เออ จะอธิบายยังไงดีล่ะคะ เหมือนเอาเงินเนี่ยค่ะ ไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำค่ะ ไม่มีประโยชน์ค่ะ
เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปสุโขทัยก็ซอฟต์พาวเวอร์หมูกระทะของเกาหลีใต้นะฮะที่มาระบาดในประเทศไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะคราวนี้ที่ซอฟต์พาวเวอร์หนักกว่านะครับก็จะใช้เงินถึง ห้าพันหกร้อย ล้านบาทจะจัดสงกรานต์ในช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มซึ่งอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะแถลงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการและบอกว่าจะเป็นโครงการซอฟต์พาวเวอร์แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเอาเงินมาจากไหนนะครับและทำไมเศรษฐาทวีสินจึงต้องฟังอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณด้วย เงินเอามาจากไหนก็เป็นเงินภาษีของพวกเราอะที่แบบบริหารซอฟต์พาวเวอร์พาวเวอร์เนี่ย นะฮะส่งเสริมนั่นส่งเสริมนี่นะฮะเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศเขาอ้างว่าจะใช้เงิน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาท ในการทำโครงการซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐาตั้งให้อุ๊งอิ๊งเป็นประธาน ทำโครงการนี้ขึ้นมาเสร็จ นะฮะก็จะได้เงินเข้าประเทศอย่างน้อย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งเขาบอกแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ จริงๆแล้วเนี่ยโครงการลักษณะเช่นนี้ทำได้ไหมทำได้นะบางคนบอกว่าทำไม่ได้ทำได้ นะครับทำได้นะครับเศรษฐาสามารถมอบนโยบายดังกล่าวได้ถามว่าเขาไม่มีเงินไม่มีเงินในโครงการไม่ได้มีการตั้งงบประมาณไว้เขาสามารถโยกงบประมาณจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเข้าไปทำโครงการนี้ได้แต่ไม่มีในงบประมาณซึ่งเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี นะครับส่วนประเด็นที่มีคนตั้งคำถามว่าแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะเกิดการทุจริตหรือเปล่า นะครับ เป็นการที่จะ เอาคืนนะฮะจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเพราะเสียเงินไปเป็นจำนวนมากนั้น ผมเรียนหุ้นส่วนเหมือนกันนะว่าถ้ามีการทุจริตขึ้นมานะครับโครงการนี้จะไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าว ถึงแม้ว่าอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณจะไม่ได้เป็น นักการเมือง ที่สังกัด พรรคการเมืองโดยตรงนะแต่เขาเป็นหัวหน้าพรรค ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแต่เขาไม่ได้เป็น รัฐบาล ถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมา โครงการนี้ก็ไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าว นะครับ เพราะเป็นการกระทำความผิดร่วมกันถ้าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดการทุจริตก็ไม่มีปัญหา นะครับส่วนประเด็นไหนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเด็นไหนไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ หลักของเขาเพียงอ้างเรื่องการหารายได้เข้าประเทศ คุณสุสังเกตไหมฮะ เขาจะทำได้เพียงลด แจก พักทำได้สามประการ เขาจะไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เลย และไอ้ลดแจกแล้วก็พักเนี่ย ลดคืออ้างว่าลดราคาสินค้าแจก ก็อ้างว่าจะจะแจกเงินนะพักก็อ้างจะพักหนี้เกษตรกรเนี่ย ทั้งสามกรณีดังกล่าวเนี่ย เป็นกรณี การบริหารจัดการเงินภาษีของประชาชนคือภาษีของพวกเรา เอาเงินของพวกเราไปลด ค่า รถไฟฟ้า จากหกสิบบาทเหลือสี่สิบบาท ซึ่งทำให้เดือนหนึ่งมีความเสียหายมากกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งต้องเอาเงินภาษีพวกเราไปจ่าย นะครับ เรื่องของการพักหนี้เกษตรกรเกษตรกรได้ประโยชน์อะไร เกษตรกร ก็ยังคงต้องจ่ายหนี้ต่อไปขยายหนี้ตัวเองออกไปต่อไปไม่ใช่ว่าหมดหนี้ไปเลยก็ยังคงไปต่อ เหมือนช่วงโควิด สิบเก้า นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น หลักเหล่านี้ทั้งหมด นะฮะ ทั้งลดแจกพักเนี่ย เป็นหลัก ที่เรียกว่าเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงและการบริหารเนี่ย เขาเรียกว่าการบริหารเพียงจุลภาค ประเทศไทยมีโครงสร้างใหญ่ฮะที่เรียกว่ามหภาค นะครับถ้าเขายังคงบริหารเชิงจุลภาคต่อไป สภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ หุ้นจะตกต่ำเงินบาทจะแข็งค่ามากขึ้น การส่งออกจะตกต่ำเศรษฐกิจจะตกต่ำเหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน นะครับคอยดูฮะ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้ามีการสรุปออกมายังไงก็แย่ แย่ลงกว่ายุคของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การที่แย่ลง เพราะอะไรเพราะนักลงทุน ระดับสูงระดับกลางขาดความเชื่อมั่นรัฐบาล นะครับส่วนการทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าเกิดการทุจริตเกิดขึ้น ในโครงการที่เรียกซอฟต์พาวเวอร์ผมเรียนย้ำนะฮะไม่ต่างอะไรจากโครงการจำนำข้าว ที่ ตัวการร่วม ไม่ว่าจะเป็นพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ เข้ากระทำความผิดนะฮะ จะมีความผิดตามกฎหมายร่วมกัน ดูเสี่ยเปียงเป็นตัวอย่าง นะครับยิ่งเป็นนักการเมืองสังกัดพรรคการเมืองนะฮะงานนี้ รอดยากถ้าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนั้นไม่ต้องกลัวฮะ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เขียนไว้ชัดเจนแบ่งหลักการบริหารเป็นตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระ นะครับซึ่งองค์กรอิสระจะทำหน้าที่ผดุงความยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบ เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมกันสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนื้อดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทย นะองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย